สวัสดีครับ ไม่ได้พูดถึงนาฬิกา G-Shock กันมาสักพักหนึ่งเลยนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกัน 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่น DWH-5600 นะครับ แล้วก็ GBDH2000 คือที่ผมหยิบ 2 รุ่นนี้มาเนี่ย เพราะว่า 2 รุ่นนี้มันเป็นนาฬิกาของ G-Shock ในลายของ G-Squad หรือว่านาฬิกาที่เอาไปออกกำลังกาย แล้วก็มีฟังก์ชันพวกแบบคล้ายๆกับ Smart Watch อะไรแบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพอถ้าเกิดเรานึกถึง G-Shock ปุ๊บเนี่ยเราก็จะนึกถึงนาฬิกาที่มีความถึก มีความทนมากๆ เพราะฉะนั้นพอมันกลายเป็น Smart Watch แบบนี้แล้วเนี่ย ก็เลยกลายเป็นนาฬิกา Smart Watch ที่ผมคิดว่าเราไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะพังง่ายไหม คุณสามารถใส่ไปเล่นกีฬาสมบุกสมบันอะไรแบบนี้ออกกำลังกายหนักๆกันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาแนะนำ2รุ่นนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มต้นที่รุ่นแรกก่อนแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ DWH-5600 นะครับ คือปกติแล้วถ้าเกิดเราพูดถึง G-Shock ในรุ่นของ 5600 ใช่ไหมก็จะเป็นโมเดลหน้าเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็เป็นตัวคลาสสิกของเขาเลย ก็เป็น G-Shock รุ่นแรกเลยนะครับ พอเขามีการอัปเกรดขึ้นมาให้มันกลายเป็นรุ่นของ G-Squad เนี่ยก็เลยใส่ฟังก์ชันต่างๆเข้าไป ผมจะไม่ค่อยไล่เรียงให้ฟังแล้วกันว่ามีฟังก์ชันไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยขอพูดถึงหน้าตาของเขาก่อน ก็จะเป็นหน้าตาเหมือน 5600 เลย เราก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันก็คือจะเป็นกรอบเรซินแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นกรอบแบบเมทัลก็ลองเลือกดูแล้วกัน ราคาก็แตกต่างกันนิดหน่อย ก็ดูว่าคุณชอบแบบไหน ราคามีงบประมาณสักเท่าไหร่นะครับมาดูที่ฟีเจอร์กันดีกว่านะครับ รุ่นนี้ก็มีฟีเจอร์ที่ผมว่าค่อนข้างจะครบครันเลยนะใน basic พื้นฐานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งพวก tracking ต่างๆ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ นับก้าวเดินก้าววิ่ง จับอัตรา heart rate คุณภาพการนอนหลับ หรือว่าอัตราการ burn แล้วก็ช่วงนี้โควิดหลายๆคนก็เป็นห่วงนะในเรื่องของค่า O2 หรือว่าค่าออกซิเจน ก็มีในรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ โดยวันนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดต่างๆมากนะครับ เพราะว่าหลายคนน่าจะเข้าใจพวกฟังก์ชันพวกนี้กันอยู่แล้ว แล้วก็แน่นอนนะครับว่าความเป็น G-Shock ก็เลยมีความถึกกว่า Smart Watch ทั่วๆไปแน่นอน แล้วก็ผมว่ามันเหมาะมากคนที่ใส่ลุยๆ แล้วก็ด้วยหน้าตาของเขาเนี่ยที่ผมเลือกมาเป็นเรือนนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันดำๆแล้วก็มีแซมส้มนิดหน่อยมันก็ดูเท่ใส่ได้กับทุกวันกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดตัวเรือนกันดีกว่านะครับ โดยน้ำหนักของรุ่นนี้อยู่ที่ 59 กรัมนะ ส่วนตัวเรือนเนี่ยผมจะลองวัดให้ทุกคนดู ตรงนี้ case size เนี่ยก็จะประมาณสัก อันนี้คือผมวัดกว้างสุดเลยนะ ก็ประมาณ 44 นะฮะ แล้วก็จากตรงเนี้ยจาก lug เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 50 นิดๆอ่ะ ซึ่งผมว่าพอเป็น 50 นิดๆเนี่ยมันโอเคมากเลยนะครับ ประมาณนี้ผมวัดให้ดูความหนาเราวัดจากตรงนี้ ความหนาเนี่ยก็ประมาณ 14 มิลเท่านั้นเอง ซึ่งโอเคมากๆนะครับ ผมขออนุญาตใส่ทุกคนดูนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ ข้อมือผมประมาณ 6.5 นิ้วนะครับ ใส่ขึ้นมา เนี่ย มันก็ดู ถ้าเกิดดูจากภาพนะอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันหนานะ แต่ว่าพอใส่จริงๆแล้วด้วยวัสดุของเขาเป็นเรซินใช่ไหมทั้งกรอบทั้งตัวเรือนเลยทำให้มันรู้สึกว่ามันเบาแล้วมันก็แนบไปกับข้อมือมากเพราะว่าพอสายเป็นเรซินเนี่ยมันจะแนบไปกับข้อมือแบบนี้เลยเห็นไหมทุกคน เนี่ยพอมันแนบไปปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่านาฬิกามันไม่ได้กางออกมาพอไม่กางปุ๊บเนี่ยมันก็ใส่ง่าย อาจจะเป็นนาฬิกาที่เป็น go to look ของผมได้ในทุกๆวันเลยแหละครับเรือนนี้ แต่ว่านอกจากนั้นนะครับอย่างที่เราเห็นนะว่าในตัวเรือนเนี่ยมันก็จะมีทับโซล่าด้วยคือข้อดีของทับโซล่าของ G-Shock เนี่ยก็คือว่าทำให้เราไม่ต้องชาร์จแบตรุ่นนี้โดยถ้าเกิดเราไม่ชาร์จแบตเขาจะชาร์จได้2แบบก็คือว่าใช้ทับโซล่าหรือว่าแสงอาทิตย์แล้วก็เสียบชาร์จด้วย USB ด้านหลังตรงนี้นะครับก็ถ้าเกิดเราไม่ต้องชาร์จอะไรแบบนี้ก็อยู่ได้ประมาณสัก week หนึ่งซึ่งปกติสมาร์ทวอทช์ทั่วไปอาจจะต้องชาร์จทุกวันใช่ไหมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของเขาเหมือนกัน และด้วยหน้าจอนะฮะที่เป็น LED ผมว่ามันชัดมากๆเห็นไหม เวลาหยิบขึ้นมาดูอ่ะ มันดู อ่านค่าต่างๆได้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกที่ 1 รุ่นนะครับอ๋อลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งสำหรับรุ่น DWH-5600 เนี่ยสายเรซินเขาอะมันจะนิ่มกว่ารุ่นทั่วไปด้วยนะครับก็คือพอเป็น G Squad ปุ๊บเนี่ยตัวสายต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้มัน flex ขึ้นหรือว่ามันรับกับข้อมือของเรามากขึ้นด้วยนะครับ อ่ะไปต่อกัน GBD H2000 นะครับตัวนี้คือปกติแล้วเนี่ยผมเห็นตั้งแต่ตัว H1000 แล้วก็ตัว100กันไปแล้วนะครับก็เป็นรุ่นก่อนหน้านี้เป็นรุ่นใหญ่ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นรุ่นเล็กก่อนหน้านี้นะครับสองรุ่นนั้นสวยมากแต่ว่าพอเป็นตัว100เนี่ยฟังก์ชันมันก็ไม่ได้เยอะมากก็เลยไม่ได้ซื้อมาแล้วก็พอมันเป็นตัว GBD H1000 เนี่ยมันก็จะหนามากคือหนากว่านี้เยอะเลยน้ำหนักก็หนักกว่านี้ด้วยนะครับผมก็ชอบมากนะผมว่าเวลาหลายๆคนที่เดินเข้าไปในช็อป G-Shock เนี่ยก็จะเห็นเขาตั้งแบบอยู่หน้าร้านเลยแล้วสีมันสวยมากมีหลายสีมากแต่สุดท้ายผมก็ไม่ได้ซื้อเพราะว่าอย่างที่บอกไปเรื่องของขนาดแล้วก็น้ำหนักด้วยแต่พอออกรุ่นนี้มา GBD H2000 ผมว่ารุ่นนี้มันเหมาะมากนะครับเพราะว่าเขาลด ไซส์ลงมานะครับลดความหนาแล้วก็ลดน้ำหนักลงมาเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงพวกเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยก็อัดแน่นเพิ่มขึ้นไปด้วยมี 6 เซ็นเซอร์ด้วยกันแล้วก็มี GPS ในตัวด้วยนะครับซึ่ง 6 เซ็นเซอร์ที่บอกเนี่ยก็คือมีเซ็นเซอร์วัดการเต้นของหัวใจนะครับมีเซ็นเซอร์มาตรวัดความเร่งก็คือแบบการนับก้าวนั่นเองมีเซ็นเซอร์ gyroscope นะครับคืออันนี้ผมเป็นนักว่ายน้ำอยู่แล้วผมก็เลยชอบมากเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันในการวัดรอบการกลับตัวของการว่ายน้ำแล้วมันก็มีการบอกฟังก์ชันที่ดีมากคือเขาบอกละเอียดจนถึงแบบท่าว่ายน้ำอ่ะทำให้เราเอามาปรับการว่ายน้ำให้มันเร็วขึ้นได้ด้วยมีเข็มทิศนะฮะมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความกดอากาศความสูงอะไรแบบนี้มีครบเลยที่สำคัญมี GPS แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ด้วยซึ่งฟังก์ชันพวกนี้ผมว่ามันเหลือเฟือมากแล้วเพราะว่าเราเอาไปใช้ในการออกกำลังกายได้เยอะถึง 8 กีฬาไม่ว่าจะเป็นทั้งวิ่งทั้งเดินว่ายน้ำปั่นจักรยานไปวิ่ง trail หรือว่าฟิตเนสแล้ว cardio ก็ยังได้เหมือนกันคือ look ที่ได้จากนาฬิกาเรือนนี้มันจะมีความเป็นสมาร์ทวอชที่ดูสปอร์ต มากกว่ารุ่นอื่นๆ แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆด้วยนะครับคือผมว่ามันแล้วแต่คนชอบว่าใครชอบแบบไหน แต่ว่าถ้าเกิดผมนะนึกถึงนาฬิกาออกกำลังกายก็คิดว่าแบบนี้มันดู sporty กว่า คือถ้าพูดถึงนะผมก็ยอมรับแหละว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้ใช้พวกฟังก์ชันต่างๆ พวกนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็มีฟังก์ชันนึงผมชอบใช้มากคือการตรวจจับการนอนหลับ คือว่าเรานอนหลับลึกไม่ลึกอะไรยังไงแบบนี้นะครับเราก็ result ต่างๆเนี่ยเอาไปให้คุณหมอไปพิจารณาได้ว่าเราควรจะต้องมีการพักผ่อนอย่างไรให้มันเพียงพอให้มันดีขึ้นนั่นเองนะครับผมว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่หลาย ๆ คนก็ควรเหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็มีปัญหาการนอนหลับนะครับเครียดนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบคือว่ามันนับแคลได้ในแต่ละวัน คือแต่ละวันเนี่ยเราก็บางทีเราก็ไม่ได้อยากรู้หรอกว่าเรากินเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่าเราอยากจะมี goal ของเราว่าโอเคเราอาจจะวันหนึ่งต้องออกกำลังกายให้ได้ 500 แคล 1,000 แคลอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น 2 ฟีเจอร์สำหรับ GBDH 2000 ที่นอกเหนือจากความเท่และดู sporty ของมันแล้วนะ ที่ผมจะได้ใช้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูตัวเรือนกันดีกว่านะครับว่า sizing เป็นอย่างไรกันบ้าง อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวมาลองดู ก็จะอยู่ที่ประมาณ 51 นะครับ 51 มิล ความหนาก็อยู่ที่ประมาณ 17 มิลนะฮะ ก็คือก็ไม่ได้บาง แต่ก็บางกว่ารุ่นเก่าเนี่ยหลายสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน แล้วก็ส่วนของ lug to lug นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 59 วันนี้นะครับ 59 แต่ว่าข้อดีของเขาเนี่ยคือตัว lug เนี่ยมันลู่ลงไปแบบนี้ทำให้มันแนบไปกับข้อเดี๋ยวผมลองใส่ทุกคนดูแล้วกันนะครับ น้ำหนักของรุ่นนี้ประมาณ 63 กรัมด้วยกันนะครับ ซึ่งอย่างที่เราเห็นนะดีไซน์ต่างๆของเขาเนี่ยเขาใช้เป็นเรซินเป็นส่วนมากอยู่ละ แล้วก็มีการเคลือบ IP ตามจุดต่างๆ ข้างๆแบบนี้ทำให้มันดูหรูหรามากขึ้น แล้วก็ดูมีความแบบเงาๆแบบนี้ซึ่ง IP มันก็เป็นเทคโนโลยีที่พอเราใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเคลือบสีให้มันติดทนนานมากขึ้น แล้วก็การชาร์จนะครับมี 2 แบบเหมือนกับรุ่น 5600เลยนะ คือว่าสามารถชาร์จด้วย USB ได้ แล้วก็ชาร์จด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่า Tough Solar ได้ อันเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้หนักๆนะครับ ผมว่ามันอยู่ได้มาสัก 2 อาทิตย์สบายๆเลยนะ หลังที่ผมไปลองใช้มาเนี่ยก็เห็นว่ามีเซ็นเซอร์เยอะมาก พอใส่ปุ๊บเนี่ยพอเราเปิดโหมดต่างๆ มันจะเป็นไฟกระพริบกระพริบกระพริบขึ้นมา เดี๋ยวลองใส่ให้ดู นี่คือ GBDH2000 นะครับ ในมือของผมตรงนี้มือผมมัน 6.5 นิ้วประมาณนี้ ช่วงนี้ผอมลงก็อาจจะแบบไม่ถึง 6.5 นะครับ ซึ่งพอผมใส่ปุ๊บเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปเหมือนเรือนเมื่อกี้เลยเห็นปะถึงมันจะดูมีความหนา แล้วมันก็มีความใหญ่ หน้าจอแบบ 40 กว่ามิลเลยอะแต่ว่าพอเขาดีไซน์สายเนี่ยให้เป็นเรซินใช่ไหมแล้วพอเรซินปุ๊บเนี่ยมันมีความนิ่มกว่า G-Shock รุ่นทั่วๆไป แล้วก็มีตัวบ่ามารับตรงนี้ด้วยนะฮะทำให้มันแนบไปกับข้อเลย แล้วมันก็เลยดูไม่ได้แบบ oversize ขึ้นมาบนข้อ แต่ถามว่ามันใหญ่ไหม มันก็ใหญ่นะ ผมแนะนำถ้าเกิดคุณมีข้อมือประมาณสักแบบ 6.5 ขึ้นไปเนี่ยสามารถใส่รุ่นนี้ได้สวยๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ข้อมือเล็กกว่านี้ แต่ว่าอยากจะใส่นาฬิกาให้มันดู oversize รุ่นนี้ก็ ผมว่าก็เหมาะเหมือนกันนะ สีสันมันมีหลายสีให้เลือกก็สวยมากๆ ซึ่งข้อเสียเดียวที่ผมรู้สึกเลยก็คือว่า สำหรับข้อมือ 6.5 ผมใส่ทุกวันเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าเกิดเหมาะก็แค่อาจจะเอาไปใส่ออกกำลังกาย แล้วตัวข้อตรงนี้นะครับ เห็นไหมตัวสายเนี่ยเขาจะมีตัว adjustment เนี่ยค่อนข้างจะละเอียดมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะปรับให้มันแน่นมากหรือว่าแน่นน้อยเนี่ยตรงนี้ เราทำได้หมดเลยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ GBD H2000 และนี่เลยครับคือนาฬิกา G-Shock G-Squad 2 รุ่นใหม่นะครับที่นำมาฝากกันในวันนี้พูดถึงเรื่องราคาแล้วก็สรุปกันดีกว่านะครับสำหรับโมเดล DWH-5600 รุ่นนี้นะครับราคาเริ่มต้น 9,900 บาท รุ่นนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ต้องการ ฟังก์ชันที่มันแบบครบถ้วนขนาดนั้น อย่างตัวผมเนี่ยผมว่าผมเหมาะกับรุ่นนี้มาก เพราะว่าเป็นคนที่ใช่อยากจะดูฟังก์ชันดูแบบวัดค่าเบาๆประมาณนั้นเองนะครับวันนี้ใช้ไปกี่แคลหรือเราเดินไปเท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างจะพอแล้วกับราคาที่โอเคเลยก็ถึงได้ง่ายมาก 9,900 บาท ราคานี้ยังไม่ได้รวมส่วนลดตามห้างหรือว่าตามร้านต่างๆกันด้วยนะครับซึ่งพอเขาลดปุ๊บเนี่ยมันก็ลดแบบ 10-20% อะไรแบบนี้นะฮะโดยรุ่นนี้ผมก็คิดว่าผมใส่ติดมือทุกวันเลยด้วยสีของเขาที่มันเป็นสีเรียบๆแล้วก็น้ำหนักที่มันเบามาก ก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถใส่กับ everyday look ของผมกันได้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะ รุ่นนี้ GBDH2000 นะ อันนี้ก็เริ่มต้น 15,700 บาทนะครับ รุ่นนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะวัดค่าต่างๆ ในการออกกำลังกายหรือว่าเป็นแบบ expert ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็รุ่นนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับ เพราะว่าฟังก์ชันของเขาค่อนข้างจะครบถ้วนมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยความที่มันอาจจะหนาขึ้นมาหน่อยแล้วอาจจะแต่งตัวได้ไม่ได้ง่ายเท่ารุ่นนี้นะครับ เพราะรุ่นนี้มันแบบเล็กๆ บางๆ ใช่ไหมตัว 5,600 เนี่ย แต่ว่ารุ่นนี้มันออกมาปุ๊บเนี่ยมันดู sporty มากๆเลย ก็อาจจะมีนาฬิกาอีกสักเรือนหนึ่งที่ใส่กับทุกๆวันเป็นนาฬิกาธรรมดา แล้วก็อีกเรือนหนึ่งวันนี้อาจจะเอาไว้ใส่เสาร์อาทิตย์หรือว่าใส่ตอนออกกำลังกายก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้แต่งตัวแบบใส่เสื้อเชิ้ตอะไรแบบนี้ผมว่ารุ่นนี้ตัว H2000 เนี่ยก็ใส่ได้ทุกลุคเหมือนกันนะครับ เอาล่ะวันนี้ประมาณนี้ก็ถ้าเกิดชอบนะครับ หรือว่าอยากจะให้พาไปรีวิวรุ่นไหนอย่างไรกันบ้างอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ